ผลการพิสูจน์หัวกระสุนที่มือปืนใช้ยิงนายจักริดพานิชผาติกรรมหรือ X พบเป็นหัวกระสุนที่มาจากปืนโทกาเรฟของรัสเซียนะครับที่ถูกดัดแปลงให้ใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรขณะที่ประเด็นปัญหาตำรวจยังคงให้น้ำหนักที่ความขัดแย้งในครอบครัวและปัญหาสมาคมกีฬายิงปืนโดยเฉพาะปมขัดแย้งในครอบครัวที่พบข้อมูลมีญาติเข้ามาเกี่ยวข้องติดตามรายงานจากคุณนริศราคินิมานครับ
ความขัดแย้งในครอบครัวกับเรื่องของ ความขัดแย้งในสมาคมยิงปืน ซึ่ง เรายังเดินไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสองประเด็นนี้ก็ยังจะเดินต่อนะฮะในส่วนที่เรื่องยาเสพติดที่ท่านผู้จัดการพูดไปเมื่อวันก่อน กับอีกเรื่องคือเรื่องพระที่เราสามารถจะ แยกแยะออกไปได้ อันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
มีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อตำรวจตัดหลายประเด็นออกจากคดีฆ่า X จักรกฤษพนิชผาติกรรมและมุ่งไปที่ปมขัดแย้งในครอบครัวที่ยังมีน้ำหนักมากกว่าปมปัญหาในสมาคมกีฬายิงปืน ก่อนโอลิมปิกปี 2008 ที่จีนจักรกฤษร้องเรียนสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยว่ากระสุนปืนสำหรับซ้อมให้นักกีฬาถูกทุจริต นักกีฬาได้รับกระสุนไม่ตรงกับจำนวน และคุณภาพไม่เป็นไปตามแผนงบประมาณ ปัญหานี้ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันและมีการยื่นเรื่องต่อศาลปกครอง แต่คนใกล้ตัวของ X ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ปัญหาจนทำให้เกิดการแตกหักในสมาคมกีฬายิงปืน ประเด็นที่เหลือจึงเป็นเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัว จดหมายที่เขียนด้วยลายมือของ X ถูกนำไปวิเคราะห์เพราะเลขาคนสนิทยืนยันล่าสุดว่า ระหว่างที่ถูกคุมขัง X มีความคิดเหมือนในจดหมาย ขณะที่พันตำรวจโทที่ถูกพาดพิงก็ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องแม้รู้จักสนิทสนม เมื่อลองเชื่อมโยงเครือญาติระหว่าง X และนายตำรวจคนนี้พบว่านายตำรวจที่ถูกระบุเป็นเพื่อนกับภรรยาพี่ชายของแพทย์หญิงนิธิวดีหรือหมอนิ่มภรรยา X จึงทำให้มีความสนิทสนมเมื่อ 6 ปีก่อน ขณะเดียวกันยังพบว่าแม่บ้านชาวพม่าของ X ที่นั่งรถไปด้วยในวันเกิดเหตุ ก็เคยเป็นแม่บ้านให้กับนายตำรวจคนนี้ นอกจากนี้พี่สาวของเธอก็เป็นแม่บ้านให้กับหมอนิ่มอีกด้วย แต่หากย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุจากข้อมูลของพยานระบุว่า X กลับมาจากจังหวัดนครปฐมเพราะคิดถึงลูกสาว จากนั้นในช่วงเย็น X เดินทางออกจากบ้านในซอยรามคำแหง 174 เพื่อมุ่งหน้าไปที่บ้านภรรยาในซอยรามคำแหง 112 ระยะทางห่างกันไม่เกิน 5 กิโลเมตร แต่ระหว่างทาง X ถูกมือปืนยิงในขณะที่ออกรถที่จุดทางแยก ซึ่งเป็นจังหวะที่ไม่มีโอกาสระวังตัว จากช่วงเวลาข้างต้นทั้งหมดการสืบสวนพบว่าไม่ใช่วิสัยปกติของ X ที่ทำเป็นประจำ จึงตั้งข้อสังเกตว่ามือปืนน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของ X เป็นอย่างดี เพราะอุปนิสัยของ X ในระยะหลังคือระมัดระวังตัว พกปืนอยู่ตลอดเวลาและหวาดระแวง แต่เหตุใดมือปืนจึงรู้ความเคลื่อนไหว และในวันเกิดเหตุ X ไม่ได้พกปืน เพราะตามคำสั่งศาลถูกห้ามพกปืนเวลาไปเยี่ยมภรรยาและลูกสาว ขณะที่การแกะรอยจากหัวกระสุนปืนที่พบล่าสุดข้อมูลจากกองพิสูจน์หลักฐาน ตรวจหัวกระสุนปืนพบว่าเป็นกระสุนขนาด 9 มม. ดัดแปลงยิงออกจากอาวุธปืนสั้นยี่ห้อโทกาเลฟของรัสเซีย ปืนโทกาเลฟหรือที่เรียกกันในกลุ่มนักเล่นปืนว่านอริงโกหรือดาวดำดาวแดง แม้เป็นปืนของรัสเซียแต่ผลิตในประเทศจีน ปืนชนิดนี้เป็นอาวุธสมัยเก่าใช้กระสุนขนาด 7.62 ปัจจุบันหายากและมีราคาแพงจึงต้องดัดแปลงให้ใช้กับหัวกระสุนขนาด 9 มม. โดยปืนชนิดนี้มีราคาถูกและซื้อได้ตามแนวตะเข็บชายแดน ไม่นิยมในกลุ่มซุ้มมือปืนเพราะขาดความแม่นยำสูง แต่หากคนยิงต้องการหวังผลผู้ใช้จึงต้องมีพื้นฐานเชี่ยวชาญการยิงปืนและต้องยิงในระยะใกล้เท่านั้น ข้อมูลเหล่านี้จึงยิ่งเป็นประเด็นข้อสงสัยว่าปืนที่ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอผู้ใช้จะต้องมีความชำนาญสูงหรือไม่นริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน